ส่วนตรงนู้นก็กำลังเป็นหน่วย เป็นหน่วยน้อยๆสำหรับอันที่เอาไปดองนะจ้า หน่วยส่ำบักแตงอันบ้านเฮานั่นล่ะ บักแตงอิหยังล่ะฮะ เออนี่เด้ นี่นี่นี่จ้านี่ หน่วยน้อยๆสิมีหนาม แบบนี้เขาจะเอาไปดอง เป็นแตงกวาดอง อยู่พู้นอีกหน่วยหนึ่ง มาเบิ่งบักแตงบักนาว บักแตงบักนาวข้อย อันนี้สิเก็บไว้ถ้าเป็นเม็ดพันธุ์ เอาพันธุ์ มีสองหน่วย หน่วยหนึ่งอยู่ข้างล่างพู้น หน่วยหนึ่งอยู่พู้น เก็บไว้ทำพันธุ์ เขาเอิ้นบักนาว บักนาวเหลือง แตงกวามะนาว มะนาวเหลือง มะนาวเขียวนั่นล่ะ มันหน่วยน้อยๆคือกัน หน่วยน้อยๆคือกัน เขาเจ้าก็เลยเอิ้นจั่งซั้น ซื้อมาสองต้นเด้อ แต่ว่าอีกต้นหนึ่งบ่เป็นหน่วยนะ สงสัยสิได้ตัดถิ่ม บักแตงบักนาวเฮา นี่ล่ะจ้า พันธุ์นี้เด้อ บัดถ้าผู้ใดอยากได้ไปปลูกเนาะ ถ้าจะหาเม็ดพันธุ์น่ะซื้อนี่เด้อจ้า ซิโทน อากวก เลมอน ซั่นว่า สามอย่าง สามอย่างผสมกันเลย ตอนเขาลูกอ่อนๆนี่สีเขียว พอสุกมามันสิเป็นสีเหลือง เหมือนซิโทน ซิโทน อวดบักแตงยาวอีกก่อน บักแตงยาว บักแตงยาวจ้า บ่ได้เฮ็ดค้างให้มันดีๆ เครือเดียว พี้หน่วยหนึ่ง เอาลงก่อน หน่วยสิได้งามๆ ถ้าบ่เอาลงนี่ มันสิงอๆ แหง่งๆ หนึ่งต้นนะคะ มะนาวอันนั้น เอ้ย หยังก็ <laughs> บักแตงมะนาวของเฮากำลังสิจับดอก จับผลอีกลูกหนึ่ง กะหล่ำนะคะ กะหล่ำของเรา มันบ่ เด็ดยอดไปผัดมื้ออื่น ใบตะปูตะปี รกค่ะ รกคัก ทางเข้าไปบ่ได้แล้วจ้า ต้องได้ตัดแล้วล่ะ พรุ่งนี้วันหยุด พรุ่งนี้จะมาทำสวน หยุดมื้อหนึ่ง มาเก็บสวน เก็บอันซุมผักอันที่อันน้อยๆนี่ออก ยอดกะหล่ำข้อย ใบ เอาไปปั่นสด เป็นตาแซ่บ ต้นพริกก็เหลือรอดจากปีที่แล้ว สิพาเข้าไปเบิ่งพริก อันพริกมะนาวว่าซั้น อยู่ข้างในพู้น เข้าไปบ่ได้ค่ะ มันรก มื้ออื่นจั่งมาจัดการ มื้ออื่นจั่งสิพาเบิ่งเด้อพี่น้อง